สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทิดสมปองขึ้นเวทีหมอลำโชว์เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ที่โรงซ้อมการแสดงหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมู่ที่ 4 ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้จัดการแสดงหมอลำรอบพิเศษในระบบออนไลน์ ผ่านช่องทางแฟนเพจเฟซบุ๊กสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการแสดงครั้งนี้ได้มีการเชิญทิดสมปองหรือนายสมปองนครไทยสงฆ์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ ขึ้นเวทีโชว์ตัวและร่วมแสดงกับหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ทิดสมปองได้ขึ้นเวทีหมอลำและจับไมค์โชว์น้ำเสียงให้แฟนคลับได้รับชมรับฟัง โดยทางด้านทิดสมปองหรือนายสมปองนครไทยสงฆ์กล่าวว่า สาเหตุที่ตนมาขึ้นเวทีหมอลำในครั้งนี้ เนื่องจากเมื่อตอนที่ยังบวชเป็นพระ ทางคณะหมอลำได้เข้าไปขอพบและฝากตัวเป็นลูกศิษย์ที่วัดสร้อยทอง พร้อมทั้งกล่าวเชิญให้ตนไปร่วมขึ้นเวทีเพื่อเป็นเกียรติสักครั้ง ซึ่งเมื่อตนสึกออกมาจึงได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ